สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ วันนี้ก็ตอนเย็นครับ เอาน้องใหม่มามัดที่นอนครับ ตอนหลักตอนกลางคืนครับ เอามาให้นอนกลางคืน ตอนนี้ก็เกือบ 4 โมงกว่าแล้ว ก็เลยเอาน้องใหม่มามัดข้างหลังครับ ตอนกลางวันก็เอาไว้ที่บ้านครับ กลางคืนก็จะเอาไว้ข้างหลังนี้ครับ ให้น้องใหม่เขาได้พักผ่อนตรงข้างหลัง ก็จะได้เงียบสงบครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศก็เย็น แล้วก็ไม่มีรถมีอะไรก็นอนสบายนะครับ ตรงนี้ก็ล่ามอยู่สามเชือกครับ มีกำไลทองกับแก้วตาด้วยครับ ก็มีน้องใหม่ด้วย น้องใหม่กินอิ่มมากครับวันนี้ กินเยอะ ท้องตึงหมดแล้วครับ แล้วก็เล่นดินเต็มหลังครับ ที่เล่นดินก็ป้องกันแมลงนะครับ พวกยุงพวกอะไรได้ เขาชอบเล่นดินครับ นี่ครับ น้องใหม่ ให้นอนตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ ก็ตรงน้องใหม่อยู่ก็มีหญ้าเยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็ให้เขานอนกลางคืนตรงนี้ครับ ทั้งคืนครับ พอตอนเช้าก็จะเอาเขาไปล้าง แล้วก็เอาไปไว้ที่บ้าน ให้กินหญ้าอยู่ที่บ้านครับ ตอนนี้เขาไม่ค่อยกินหญ้าหรอกครับ ก็อิ่มอยู่ ก็อาจจะกินไม่เยอะ เพราะว่าตอนกลางวันก็กินทั้งวันแล้วครับ นี่ครับ กลางคืนก็จะล่ามไว้ตรงนี้ครับ จะให้เขานอนเขาอยู่ กินอยู่ตรงนี้ นอนอยู่ตรงนี้ครับ น้องใหม่ก็กินพักผ่อนที่นี่ตลอดครับ ตอนกลางคืนก็ประมาณทุ่มหนึ่งก็จะเอาหญ้าให้กินอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆที่นอนน้องใหม่ครับ ทำความสะอาดให้แล้วก็ให้ พอตอนเช้าเราก็มาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณนะครับที่มาดูช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับ เพิ่งเปิดช่องมา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแวะเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ ก็วันนี้ได้โอกาสก็เลยถ่ายที่น้องใหม่พักตอนกลางคืนครับ เพราะว่าตอนกลางคืนก็จะเอามาไว้ข้างหลังนี่แหละครับ ให้เขาได้นอนตรงนี้ได้สบายๆ ถ้าฝนตกก็นอนตรงนี้เหมือนกันครับ เพราะที่บ้านนอนไม่ได้ครับกลางคืน ถ้าน้องใหม่อยู่บ้านก็พังบ้านหมดครับ เล่น ดูครับ ท้องน้องใหม่อ้วนมากเลยครับ ท้องก็โตมากแล้ว แล้วก็อ้วนมาก นี่ครับ น้องใหม่ ตอนเย็นๆครับ เล่นดินสบายใจ กินหญ้า ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ สวัสดีครับ